สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้ย
พบกับช่องหมอลำมักจ่มครับผม
ตลกสิ้นดีสวัสดีพี่น้องทั้งป้องพ่อแหลมน้ำเด้อครับ
เออ แม่มันไหนเขี้ยวหมากปากดำปากแหล่
เอาเนาะ
ปอบเนาะพ่อ
นี่พระเอกตินี่
ครับ
พระเอกครับ
เอา มันยังไก่เออ
เอาคือซ่าแท้
เดี๋ยว
บ่ไหวเลย
คอยเปิดอันโยนไว้นะ
เอาหาเอาบางลานี่พระเอกเพิ่น
พระเอก
พระเอกพ่อรอพ่อ
เพชรลำเพลิน
พ่อรอพ่อไง
เออพอละพ่อ
มอนเพชรลำเพิดพ่อรอพ่อ
พระเอกพอละพ่อ
เออพระเอกโอ้หน้าตาดี
หน้าตาดี
เออ
ว่าสิมาเป็นตลกไหมพ่อเขา
หน่วยการ
หัวหน้าตลกเขาว่ารับแต่นี่
ห้อยงามปานนี้เขาบ่ให้ตลกดอก
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งช่อง
โอ้ยคันเฮา
แน่เนาะว่า
หน้าตาแบบนี้เฮา ดูฟ้าแล้ว
ฟังพระเอกฟุกล่ำ
เออ มาบัดนี้เด้อคุณพ่อ
นั่นนั่นนั่น
เป็นจังได๋เนาะท่านฟังการลำมาถ่ายเรื่อง
นั่น
ฝากมาเป็นสำเนียงทำน้องกาเต้นก่อนฟังเสียงอ่อนแอวมา บ่ทันจบเด้อแม่ป้าตอนนี้พาลงกวนเดด ไผคนเจ็บกะคงแนมได้ผ่านตาโนมา พอ ตอนนี้ย่อลงก่อนห่าวแซวแฟนสาวที่มาเบิง มีแต่ไทยสีเปิงเซิง มีไปนอผู้สอนเหลือนอนเอาเนียงแต่หมอน
ยังก็
เนียงแต่หมอนนะพอ
นี่หูแวไหม
มีไปนอหัวดอกซ้อนหัวนอนกอดบัดยามหนาวหรือมัวเอาแต่มือคำนำแต่ บาย ละวัง ชาม มักหมอลำบ่ได้ลา มักฟุกนัทพลบ่แฟนจ้าหันมาพี่คันใจแน่ ได้กันแล้วจังเบาแม่เอากันแล้วจังเบาพอตกลงนอขันมักอายอย่าอายน้องให้ด่วนมา สิมีสุขนอทอฟ้าสิลำกล่อมให้นางหลับสิลำขับให้นางนอนปอนแต่วาน กันลงใบ เหลือคนไข้เจ้าตีอายว่าลำกินจังแปรเปลี่ยนบ่คือบ่าวมีเงินเดือน ตาบ่มองจองบ่ได้ คงนอนไข่ แม่นละป่วยตายสายแนน
พอรอพ่อ้
โอ ยนั่นละนา ละนา
เป็นไงพ่อ
นี่ละพ่อ
เออลูกพ่อ
ท่านมาก่อน
วาดกสิณ
ลูกพ่อให้มันต่อเนื่อง
เออ
นั่นละนานั่นละนา
ได้บ่การกสิณพ่อ
เล่นมวนๆ ละแม่เอ้ยแม่
เนี่ยต้นฉบับ
แม่บ่แม่นพ่อนู่น
ต่อไปนี้ก็นะพ่อหาแม่อยู่นั่นให้กูลำก่อน
อันนี้พระเอกปะเนี่ยพ่อเราพ่อปะเนี่ย
ศูนย์แล้วมัน
แม่เราผู้หน้าตาดี
เราผู้หน้าตาดีไอ้นี่ผีจ้อปาก เป็นลำพ่อละพ่อ
เออแอดดี้
พ่อเราพ่อ
เออบ้านนี้
ครับผม
อาจารย์ยังผมที่วิพากษ์วิจารณ์
เออให้อาจารย์เตเติ้ลเบิ่ง
อ่า
อันนี้
อาจารย์แหลมทอง
เสียงได้เสียงได้ แต่ยังบ่ทันถึง สำนวนบ่ทันถึงพี่น้องสำนวนลูกพ่อลูกยังก็บ่ทันถึง ยังติดตัว นอแม่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเล่นหลายๆอย่างหน่อย
ครับ
เล่นนะมันขึ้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 นลุกขึ้นลุกขึ้นเออโอ้ยเด
เพราะว่าวาดกสิณต้องยังซั่นบ่พ่อ
ให้มันเนียนๆให้มันเนียนๆอันนี้มันบ่เนียนมันขาด
ครับ มันมาทะลันเงียนไปไหนเนาะ
เออเสียดายเสียง
แต่ว่า
เออเอาก่อนไหมด้วยนี่ก่อนไหมบ่
ดู
เอาไล่เขียนสารคามกันได้พี่
เออไรแค่จะข้าม
เออกาฬสินธุ์มาสารคามนะมัน
เบื้องลูกเบื้องเต้าพี่น้องเบื้องลูกเบื้องเต้าเบื้องลูกลูก
ไล่เขียนสารคาม
ไล่แค้นบันแพง
<laughs>
โอ้ยไรแค่มันแป้งเลย เอาใส่นั่นตัวคัดเซ็ต เออตาหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยอยู่นั่น
นั่นจังซั่นแล้วโอ้ยก็ดีขึ้นก็ได้
พระเอกพ่อเราพ่อก็หน้าตาดีนะเนาะได้อยู่
จังซี่บ่
โอ้ยบ่กี่ไรเลยล่ะ
อันนี้บ่
เออเนี่ยนะพี่
เออเอา
เอาจักก่อนด้วยล่ะ อนุญาตเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าซั่นว่าซี่เด้อ
ขออนุญาตบัตรคำนะครับ
เอาตังมาเรียนแต่ว่า
มาเล่น
ตามมาเยี่ยมมายามกันเนาะพ่อเนาะ
เออ
ห่างแป้งกันคือเก่าล่ะ
เออ
อยากมาเห็นนี่เลย
อยากมาเห็นลูกเคยมาเห็นนี่อยาก
FC ก็อยากมาเบิ่งให้มาถ่ายเบิ่งเพชรลำ
ครับ
นี่
เพลินโอ้พ่อเราพ่อนะ
ลูกเคยลาเด้อลูกเคยลาลูกเคยลาซ้ำนี่ล่ะพ่อเฒ่าที่ซ้ำใด
ครับ
นี่แค้นมันคักบัด
ถ้าลูกเคยกับซ้ำนี่พ่อต่อหังคือลิงอยู่ติ
เออ
โอ้ย
ตบปากเจ้าของตัวนี้
เรามาอีกแล้วครับท่านพระเอกหนุ่มเท่างอปากาลสินธุ์ศิลปินโอนำยุคแอวอีสานอ้อยกังวานกอง เร็วผิดลำเพลินผมกะลุยโนมาแล้วไปลำใส ผู้สาวแซวติดเป็นปุ่มเป็นโงนสาวสกุลอุดรไทยบักแห่ไปลำแล้วดอกผ่านมา ละสาวมุกดาหารสาวน้องไข่น้อแม่ป้าเขาลุงคาอยู่ลำโขงบ่ ว่าสาวเขาวงผมณัฐพลอ้อยได้ฟันแล้ว ละเทิงสาวลาวน้อสาวแมวสาวแก้วสาวฝรั่ง ห้ามเขาไว้กะบ่ฟังนำมาติดกอดเกี่ยวมาเที่ยวเขียวไปเฮ็ดผัว ละบ่แม่นว่าผมน้ออยากเขียวอ้วอ้วไว้อ่อนน้อไปนำ ยันมันมี ลาคีดำให้ก้าวกายอ้อยเป็นชายแท้ ละปีกายนี้สาวปากเสนีไปนำบักอายพายกระเป๋าหอบสินแลน สาวเมืองเลยสาวขอนแก่นเห็นพี่ชายมาเล่นหุ่มมาเป็นปุ่มได้เที่ยวนำ อย่างน้อยมันไม่ได้มาโดน
โอ้ยยัง
ได้เที่ยวนำ
เอาบ่ไปยังบ่ไปยังบ่ไปยัง
นี่ล่ะพ่อ
เป็นได้ อาจารย์
มันไม่ได้ว่าโดนเนาะ
เออ อันนี
รำกสิน้
ก็
สารคาม
อันนี้สารคามเนี่ย
พ่อให้80คะแนน
โอ้80
คะแนนเต็มร้อย
คะแนนแล้ว80คะแนน
80คะแนน มันก็
มันเป็นไดมัน
มันยังบ่
คะแนนไปได้ติ
ข้ามเก้า หรือ85 80 85คะแนน มันบ่ข้ามไปถึงเก้า
มันยังลูกเลยเนี่ยพอ
โอ้กษัตริย์ม่วนกว่านี้ได้เสียงดีเด้
มองลูกเรียนไหม ว่าดู
เออโอ้ย โอ้ย
โอ้ยสิได้ไปปานองไฟหาง
โอ้ยนะ
โอ
ขาด
คลิป้นี้ก็ทำดีก่อนนะครับวันนี้มายามพอเราพอ
คะแนน ทีมจังหวะจากโคนมันได้ทีมจังหวะจากโคนมันได้
เอาลำขอนแก่นดูพอลำขอนแก่นสู่ฟังจังหน่อย
ลำขอนแก่น
ครับ
เปิดแช่นขอนแก่นด้วย
เออได้แคนขอนแก่น
เอาเฮ็ดดูน้องมันคือยังไง
นะ
มันดับหน้าจอมัน
ลำไปลูกให้เต้าฟัง
ครับถือว่าเป็นวิทยาทานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
รับให้เป็นเก่าเด้อบัดนี้
เป็นวิทยาทานหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์เพิ่นมาเล่นมาเยี่ยมมายามลูกเต้า
สิเป็นผู้ให้คะแนนขึ้นเด้อบัดนี้
เดี๋ยว
นะครับในสำนักงาน
บัดนี้
เอาสิได้จักคะแนน
เออบัดนี้ผมสิให้คะแนนเจ้าขึ้นบัดนี้
ให้เด้อ
เอาพี่
ว่าสิได้จักวิ
อันนี้คือลำขอนแก่นจากพ่อแหลมเราติด กับความผู้ฟังจังหน่อยว่าเป็นสังเกต
มวนแม่กูบ่ได้รับอยู่
<laughs> โอ้ยแกมันก็ได้เนาะ
หูแก่บ่ โอ้ย
เนี่ยของแท้ต้องมีห้วยด้วยนี่
พ่อแม่เอ้ย เสียงมันบานลอยลอง นี่คือเสียงแหลมทองพวกพี่น้องจำได้บ่
เนี่ย
ผู้ใจจดใจจ่อของสิพ่อที่ได้แหลมทองลอย
ยอด
ไปผู้เดิมเอ้ย แค่จากบีบจะหน่อย
บ่มันบ่นั่นติว่า
แค่จากบีบจะคอยจะหน่อย แค่ขอนแก่น
มันนั่น บ่นั่นติแค่บ่
เอาแค่นั้นสารคามมันมวน
ไปทำสารคามบ่
มื้อนี้มีซ้อมมั้งบ่เนี่ยครับ
มีอยู่ครับผม อย่างนี้เขาล่างกันซ้อมล่ำมาตัวนั้น
ซ้อมหันได้ไป
นี่ละพ่อมาแรงกับมาซ้อมใส่อันสลิงนี่ละพ่อ
มีสองหันติ
ซ่อมโดมซ่อม ฝนตกก็แล่นเข้าไปพุ่น
เมียเขาคือเป้าหมาย สาวห้างมาหลายคน ใจบ่สนดอกทั้งหลาย เมียเขาคือเป้าหมายฟังไว้ยินบ่ แต่กี้อยู่ใส่นอ ตาบักพริกบ่พ่อเจ้าแต่ข้าวอ้ายเป็นบ่าวแวง ผมลิขิตมากลั่นแกงหรือแสนแตงดวงสาตาให้อ้ายมาพันพบปัดเปิ้นมีเจ้าของแล้ว เครียดให้แล้ว แนวว่าใจมันพันเกี่ยวหันคือเกี่ยวบ่ยอมปล่อย หากบ่มีวันถอยหนักทวีเติมหนาปานคนบ้าบ่สางเมา
ได้ป่ะ
ได้หูจักมักเจ้าข้าวเดือนสี่มีกันลอนกลับมานอนเด้อฝันหวานวาดวิมานเมืองแก้ว
โอ้ยอยากเข้ากล้องน้ำคนเด่น
ผู้เต็มหมกว่าเพิ่นมีเจ้าของแล้วบ่รังเกียจสัมพันธ์ใจ
นี่ยังละบาด
เป็นรังเกียจสัมพันธ์ใจ
เนี่ย
เป็นแฟนไผก็ตามนามันโดนตาตามใจบ้าพี่ชายพอแห้งแล้ว ยังอีกผมบ่บานนี้
โอ้ยสิให้พ่อ 80บ่เนาะบัดนี้
เสียงหวานหวานกังวานกองนี่คือเสียงแหลมทองพวกพี่น้องจำได้บ่
เอาละพี่น้องลืมก่อนนั่น <laughs> บ่ได้
โอ้ยให้ 50ท่านแล้ว
ให้ 50 50กับเครื่องร้อยก็เอาแม่มันล่ะ
ก่อนนั้นเนี่ยพอ
เออ
ลืมหมดก่อนรับเจ้าของ
ก่อนไว้แต่เครื่อง
ก่อนนั้น สวัสดีเด้อลุงป้า
บัดนี้
เนี่ยก็สวัสดีแฟนทั้งใจน้อยใหญ่อยู่แก้มกันอบต.กำนันคณะกรรมการชาวบ้าน มีทั้งหลานเล่ร่อนกำลังนอนบ่ทันตื่น
เออ
เฝ้ารีบปลุกลุกขึ้นจับแขนตื่นให้ตื่นนอน พวกกำลังอยากฟอนเศร้าไว้ก่อนใจเย็นๆ
<laughs> เออ
พวกเจ้ากำลังเห็นไฟดังมาแล้ว
เออ
เสียงเจ้าเจ้าทางพี่ฟังให้ดีจำไว้ได้บ่ละแม่ข่อยบ่แม่นลูกแพ้ลูกไหมไทยจำไว้ข่อยซื้อแหลมเพิ่นว่า
อ่า
ว่ามันลูกแพ้ลูกไฟ
มือ ลูกแพ้ลูกฝ่ายจำไว้ข่อยซื้อแหลม
ว่ามันไหมไทย ลูกแพ้ลูกไฟจำไว้คอยซื้อแหลม
ไว้ข่อยซื้อแหลม เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ไปลำกำจังหวัดเลยพ่อแม่เอ๋ยให้ลองคิดพิจารณาด้วย
แม่นบ่
สาวสวยๆมาเห็นข่อยสวยไปไต
ประเด็นใส่บ่ตามแต้มมาวางอยู่บ่เนาะ
โอ้ย ได้วิทย์ได้ที่ดินมาที่เนาะ
ซื้อแหลมที่
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ไปลำกำจังหวัดเลย
แสดงว่าคนละกัน
แสดงว่ากุหลาบแล้วครับ
อีแม่เอ๋ยให้ลองคิดพิจารณาด้วย สาวสวยๆมาเห็นข่อยสวยไปตายคาที
เอาเสียงดีเลย
บ่เลยว่า โอ้เขาสะอ่อนความรอเจ้าเขาเลยตายคาทีพญาสลีว่า ฮอดบ่ขึ้นดีๆเขาตายย้อนแม่นรถต่ำเด้เนาะ
ชี้ได้
เตียงก่อนแล้วไม่จะของ ก่อนเจ้าเขียนเอาที่พ่อนี่ก่อนนี่
แต่งได้เจ้าของ เอานี่พี่น้องตลกตลกพ่อละพ่อตลกพ่อละพ่อ
เจ้าเขียนเอาบ่พอก่อนนี่
อ่ะ
ครับนี่พระเอก
เว้ยได้พ่อเขียนเอาเบิดล่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอดไว้ข่อยฟังเจ้าเขามักเจ้าคือหยังเนาะ
อาจจะเรื่องแต่ไปร้องเด้อ
ครับผม
วันที่ 23สาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิด
ครับ ครับแล้วสิไปกำลังใจอยู่พ่อ
ฤดูกาล
อย่าลืมให้กำลังใจ
สิไปเอาง่วน้ำจักตัวอยู่
มาเยี่ยมยาม
เออ
มาคือนอนลูกนอนเต้าเด้ออย่าไปคิดมากอีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมมาเล่นน้ำลูกน้ำเต้า
พอเรามาเล่นนะครับพี่น้องโอ้ commentator
น้ำ เต้า บ่มีหยังบ่มีมารยาสายไทยหยังสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีครับสวัสดี